คณะบุคคลและประชาชนได้เดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ เมื่อวานนี้นะพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลและประชาชนจากทั่วสารทิศเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิประชาชนจากจังหวัดสกลนคร และจังหวัดสมุทรปราการ คณะช่างฝีมือจากสถาบันสิริกิติ์สวนจิตรลดาจำนวน 131 คน ประกอบด้วย ช่างฝีมือ แผนกถมทอง แผนกคร่ำ แผนกเครื่องเงินเครื่องทอง แผนกลงยาสี แผนกปักผ้า และแผนกดอกไม้ประดิษฐ์ นักเรียนโรงเรียนบ้านงิ้วงามจังหวัดอุทัยธานี สมาคมผู้ตรวจสอบอาคาร และกลุ่มบริษัทสยามพิวัตรด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในด้านต่างๆ ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ประชาชนสามารถเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาโดยต้องผ่านจุดคัดกรองและรับการจัดลำดับการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ก่อนจะลงไปรอคิวภายในอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลาน และเข้าทางประตูมณีนพรัตน์จากนั้นจึงเดินตามเส้นทางที่สำนักพระราชวังกำหนด ทั้งนี้สำนักพระราชวังแจ้งว่าในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพรัชกาลที่ 9 โดยจะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา